สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่ทำงานนะครับที่เกี่ยวกับไฟล์ในภาษา PHP ครับในภาษา PHP ก็มีคำสั่งมากมายนะครับที่จะให้เราเลือกในการใช้งานนะครับ เพื่อที่จะเขียนโปรแกรมนะครับให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการ overview นะครับฟังก์ชันที่ทำงานทางด้านไฟล์ที่มีอยู่ภายในภาษา PHP นะครับว่ามีฟังก์ชันหรือว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับไฟล์ในรูปแบบไหนนะครับครับคำสั่งที่ได้ทำการสรุปและเรียบเรียงมานะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็น base name นะครับ base name ก็จะแสดงชื่อเฉพาะของไฟล์นะครับ ไม่รวม path chgrp นะครับก็เป็นฟังก์ชันเปลี่ยนกลุ่มของไฟล์ chmod ครับก็เป็นฟังก์ชันการเปลี่ยนโหมดการทำงานของไฟล์นะครับ ฟังก์ชันสำหรับการ copy นะครับก็คือการใช้คำสั่งของ PHP ในการ copy ไฟล์นะครับ dirname ครับก็คือการแสดง directory นะครับ แต่จะไม่แสดงรายชื่อของไฟล์นะครับ โดยสามารถที่จะแสดง directory ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราต้องการนะครับด้วยการใช้งานฟังก์ชันนี้ disk free space นะครับก็คือการแสดงค่าเนื้อที่ว่างภายใน hard disk นะครับ fclose ครับก็คือการปิดไฟล์ที่เปิดอยู่ fgetc ครับก็คือการอ่านข้อมูลจากไฟล์ทีละบรรทัดนะครับ ฟังก์ชันไฟล์นะครับคือการอ่านไฟล์ทีละบรรทัดเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะอ่านลงใน array file exist นะครับคือการตรวจสอบว่าไฟล์นั้นมีอยู่หรือไม่ file time นะครับก็คือการดูไฟล์นะครับว่าถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ file mtime นะครับก็คือการดูว่าไฟล์นั้นถูกอัปเดตขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ file group ก็คือการดูชื่อของกลุ่มไฟล์ fopen ก็คือการเปิดไฟล์หรือว่า ยู อาร์ แอล นะครับ fputs ก็คือการเขียนข้อความลงในไฟล์นะครับ ถ้ามีข้อมูลในไฟล์อยู่แล้วก็จะทำการเขียนทับนะครับ ฟังก์ชัน fread ครับก็คือการอ่านข้อมูลจากไฟล์ โดยสามารถระบุความยาวตามที่เราอ่านได้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดความยาวได้ตามความต้องการ ftell ครับก็คือการบอกตำแหน่ง pointer ที่อยู่ภายในไฟล์ fwrite ก็คือการเขียนข้อความลงในไฟล์นะครับ is underscore dir ก็คือบอกว่าไฟล์นั้นเป็น directory หรือไม่นะครับ is underscore executable บอกว่าไฟล์นั้น execute ได้หรือไม่ is underscore file นะครับ บอกว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์ธรรมดาหรือไม่ is readable ก็คือบอกว่าไฟล์นั้นอ่านได้หรือไม่ is writable ครับ บอกว่าไฟล์นั้นเขียนได้หรือไม่ read file ก็คืออ่านข้อมูลจากไฟล์โดยไม่ต้องเปิดไฟล์ rename ก็คือการเปลี่ยนชื่อไฟล์ rewind ก็คือการเลื่อน pointer ไปยังตำแหน่งเริ่มต้นของไฟล์ start นะครับ ก็คือการแสดงรายละเอียดของไฟล์ touch ก็คือการกำหนดเวลาปรับแต่งของไฟล์ unlike คือการลบไฟล์ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างการประยุกต์การใช้งานคำสั่งทางด้านไฟล์นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการอ่านไฟล์เข้าไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ แล้วก็ทำการแสดงผลนะครับ แท็กคำสั่ง PHP ก็จะเป็นแท็กคำสั่งที่เริ่มต้นในการทำงานของภาษา PHP นะครับ เราจะสร้างตัวแปร เราก็จะใช้ string file นะครับ โดยที่ตัวแปร string file ครับ เก็บในส่วนของการใช้ฟังก์ชัน fopen นะครับในการเปิด directory ที่เราต้องการนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะระบุไฟล์ที่เราต้องการที่จะอ่านนะครับ และโหมดในการอ่านนะครับ R ก็คือ read อ่านไฟล์เก็บไว้ในตัวแปร ต่อนั้นครับเราจะใช้ while loop ครับในการวนรอบนะครับ โดยมีการใช้งานฟังก์ชัน feof นะครับ ตามด้วยตัวแปรไฟล์นั่นเองนะครับ เราจะสร้างตัวแปร data ขึ้นมานะครับ ภายใน loop ของการวนรอบ และทำการใช้ฟังก์ชัน fgetc นะครับ ตามด้วยตัวแปรไฟล์ก็คือการ open เข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรไฟล์นะครับ เพื่อที่จะอ่านไฟล์มานะครับ อ่านข้อมูลจากไฟล์ออกมาทีละตัวอักษรนั่นเอง และใช้ echo ในการแสดงตัวแปร data ที่รับการอ่านไฟล์ออกมานั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างการประยุกต์การใช้งานคำสั่งด้านไฟล์นะครับ ในเรื่องของการใช้ fopen สำหรับการอ่านไฟล์ทีละไฟล์ การวนรอบนะครับ เพื่อที่จะทำการอ่านข้อมูลจากไฟล์ทีละตัวนะครับ ด้วยการใช้ฟังก์ชัน fget ตัวอย่างการประยุกต์คำสั่งทางด้านไฟล์ตัวต่อมาครับก็จะเป็นรูปแบบของการลบไฟล์นะครับ เราก็จะเขียนภายใต้แท็กคำสั่งของ PHP นะครับ เรามีการใช้รูปแบบการสร้างตัวแปรครับ string file underscore delete นะครับ delete ไฟล์จากนะครับ d slash member slash data txt นะครับ นั่นก็คือไฟล์ที่เราต้องการจะ delete จาก directory ไหนนั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นครับใช้นะครับฟังก์ชัน unlike นะครับ และตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการจะลบ เราก็สามารถที่จะลบไฟล์ภายใน directory ของเครื่อง server นะครับ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นั่นเอง ตัวอย่างต่อมาครับ การประยุกต์การทำงานของคำสั่งด้านไฟล์นะครับ ก็จะเขียนภายในแท็กคำสั่งของภาษา PHP ครับ สร้างตัวแปรขึ้นมารองรับนะครับ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า file write นะครับ เราสามารถที่จะสร้างตัวแปรได้ตามความต้องการนั่นเอง fopen นะครับทำการเปิดไฟล์ที่ต้องการนะครับ ด้วยการระบุ directory นะครับ แล้วก็ชื่อของไฟล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น data dot txt และนะครับโหมดของการอ่านหรือว่าเขียนไฟล์นะครับ ในที่นี้ก็คือ w ก็จะทำการเปิดไฟล์ที่ต้องการนั่นเอง ต่อจากนั้นครับใช้ฟังก์ชัน fput นะครับในภาษา PHP นะครับ ตามด้วยชื่อของตัวแปรที่เราได้ทำการ fopen ออกมานะครับ เพื่อที่จะเขียนข้อความที่ชื่อว่า member login เข้าไปในไฟล์นั่นเองนะครับทำการ echo นะครับเพื่อที่จะแสดงผลนะครับ และทำการใช้ฟังก์ชัน fclose นะครับสำหรับการปิดนะครับ directory หรือว่าปิดไฟล์นะครับ และนี่ก็คือรูปแบบการทำงานที่เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้งานไฟล์ เราสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอช พี ดอท เน็ต นะครับ เพื่อที่จะทำการดูตัวอย่างของฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้ในการประยุกต์ในการแก้ไขปัญหาในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับ การสรุปคำสั่งไฟล์ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ